อัปเดตเอ่อซีรีส์ซีซั่นสองนิดนึงตอนนี้วางแผนอะไรยังไงถึงไหนแล้วบ้าง
อืมก็ตอนนี้สำหรับซีซั่นสองนะครับก็อยู่ในขั้นตอนการเวิร์กช็อปอยู่ครับผมแล้วก็จะถ่ายเร็วๆนี้แล้วครับน่าจะประมาณช่วงเดือนกรกฎานี้ครับผมแล้วก็จะมีบวงสรวงช่วงปลายเดือนมิถุนาครับ
จริงๆสำหรับการเตรียมตัวของซีอ่าซีซั่นสองเนี่ยมีอะไรที่ต้องแบบทำเป็นพิเศษไหมฟิตหุ่นไหมหรือว่าอะไร
อืมฟิตหุ่นเนี่ยต้องต้องฟิตเลยครับเพราะว่าช่วงนี้เหมือนทุกคนจะบอกว่าผอมมากก็พยายามจะฟิตแล้วก็กินข้าวเยอะๆด้วยครับแต่ว่าที่ที่สำคัญเนี่ยน่าน่าจะเป็นเรื่องบทเพราะว่าตัวละครเนี่ยเติบโตมาเจ็ดปีเจ็ดปีจากซีซั่นหนึ่งครับเหมือนไอ้ช่วงเจ็ดปีที่หายไปเนี้ยเราต้องโชว์ให้คนดูเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบ้าง
อือฮึ
ครับผมก็อาจจะต้องแบบไปทำงานเรื่องเรื่องบทเยอะๆเรื่อง character ที่เติบโตขึ้นครับ
character ที่ที่เติบโตขึ้นตรงเนี้ยมันมีอะไรที่แบบพิเศษขึ้นจากเดิมไหม
อืมก็คืออันเนี้ยพอเจ็ดปีที่ผ่านมาคือเขาคบกันครับผมตามปกติของคนที่คบกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กันนานๆเนี่ยจะมีการ blend พฤติกรรมกันทำให้ทุกคนเนี่ยอาจอาจจะเห็นธารเนี่ยคล้ายๆไทป์หรือว่าไทป์คล้ายๆธารมากขึ้นครับผม
อืมอ่ะโอเคอ่ะแล้วนี้คิวในการแสดงของเรื่องเนี้ยใช้เยอะแค่ไหน
อืมน่าจะประมาณยี่สิบกว่าคิวน่าจะประมาณนี้นะครับก็ที่ที่ที่ทราบมาเนี่ยเขาต้องการจะรีบถ่ายให้เสร็จภายในสองถึงสามเดือนก็อาจจะต้องอัดๆกันหน่อยครับผม
อือหือเรียกว่าจะต้องไม่มีไม่มีซีรีส์อื่นเข้ามาแทรกแน่นอน
ไม่มีไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับผม
<laughs> เร่งถ่ายแค่เรื่องเดียวเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องการเรียนต่อเอกบ้างตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้าง
ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงช่วง research ครับก็ต้องเอาตัวงานวิจัยเก่าๆเนี่ย
อือฮะ
มามา research มาอ่านว่าเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะแล้วเราสามารถเพิ่มเติมงานวิจัยเนี่ยจากอันเก่าของเขาได้มากน้อยแค่ไหนคือต้องทำสรุปไปให้อาจารย์ดูครับผม
ทำเรื่องอะไรอยู่
ก็ทำเกี่ยวกับ overbooking model ครับเป็นการแบบเป็นการเปิดจองเกินพวกเครื่องบินโรงแรมอะไรพวกนี้ครับผมก็จะเป็นเชิง math model
อือฮึอ่ะช่วงนี้ทำงานกับดึกบ่อยเอ่อช่วงเคอร์ฟิวอะไรเงี้ยมีแบบต้องเปลี่ยนที่กระทันหันไหมกลับทันไหมหรืออะไรเงี้ยทำไหม
โอ้อันนี้เรียกว่าต้องคำนวณเวลาดีๆมากกว่าครับเพราะว่าต้องกลับให้ทัน <laughs> ยังไงก็ต้องกลับให้ทันครับผมก็ถ้าเรารู้ว่าเอ้ยเราต้องเรามีเคอร์ฟิวใช่ไหมครับก็ต้องแบบรีบทำงานให้เสร็จก่อนแล้วก็คำนวณเวลาในการกลับบ้านด้วยครับผม
อ่ะสุดท้ายแต่เคล็ดลับในการอ่าใช้ชีวิตในช่วงนี้อะไรเงี้ยทั้งเรียนด้วยทำงานด้วยทำยังไงบ้าง
อืมน่าจะเป็นเรื่องการจัดตารางเลยครับช่วงนี้ก็ plan ในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะแน่นทำให้แบบต้องจัดเวลาดีๆต้องจัดเวลาการกินข้าวพักผ่อนเพราะว่าเหมือนบางเหมือนบางทีพอเราทำงานเหนื่อยๆปุ๊บไม่ค่อยอยากกินข้าวอืมแต่ก็ต้องแบบต้องทานข้าวทีนี้แบบผมเป็นค่อนข้างเป็นคนที่ทานตรงเวลาครับผมก็เลยมีมีทีมมีทีมช่วยในการแบบหาหาข้าวแล้วก็ช่วยแบบ <laughs> ทำให้กินข้าวให้ตรงเวลาครับเพราะว่า เหมือนวีคที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องท้องเสียหมูท้องเสียแบบสามสี่วันน้ำหนักลดไปเยอะมากเลยครับ
อืมอ่ะเรียกว่ามิวสตูดิโอก็เข้ามาช่วยทุกอย่าง
ผมเข้ามาช่วยดูแลดีมากเลยครับผม
อ่ะโอเคค่ะ